รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนบินโดรนอาชีพที่ยังไปได้ดีทีเดียวเด้อ <laughs> สิบอกให้บ้านชาวเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ที่นี่จังหวัด
ปทุมธานี
ปทุมธานี
หนุ่มปทุมรักแท้ ไม่ขอเปลี่ยนแปลงรักแท้จากใจซื่อ
ที่นี่บ้าน
ชาวเหนือ
ตำบล
เชียงรากใหญ่
อำเภอ
สามโคก
นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ยึดอาชีพรับจ้างการบินโดรนเป็นหลักและตัวเขาก็เป็นชาวนาด้วย
โดรนเกษตรน้องเขารับจ้างบินไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยใส่ยาหรือวัดที่วัดทางอะไรได้นะครับ
ครับได้หมดเลยครับหว่านข้าวฉีดยา
หว่านข้าวฉีดยาทำอะไรบ้างพูดเลย
หว่านปุ๋ยหว่านข้าวฉีดยาแล้วก็ยาน้ำทุกอย่าง
ทุกอย่างนะครับ
ย่อยฟางฉีดยาหญ้า
โอ้ได้หมด
ครับได้หมดครับ
ว่ากันว่าอาชีพรับจ้างบินโดรนแบบนี้มีหลายรายแต่ทำไมรายนี้จึงหาวันว่างไม่ได้เลย
ขอร้องยุพิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม
แล้วมันรวดเร็วแทนแรงงานคนได้อย่างมหาศาลเนาะ
ใช่ครับรวดเร็วครับทันใจ
กี่ปีที่เรายึดอาชีพบินโดรนเพื่อการเกษตรรับจ้างครับ
ผมบินมาประมาณ 6-7 ปีครับประมาณนี้ตั้งแต่ลำเล็กๆเลยลำ17 ลิตรครับผม
วันนี้เป็นอาชีพหลักไปแล้ว
เป็นหลักไปแล้วครับ
เนาะ
นั่นก็เนื่องจากการยึดมั่นต่อสัจจะที่มีต่อลูกค้าการทำงานที่ดีเรียบร้อยถูกใจผู้จ้าง
เราเรียนรู้กันมานานไหมครับ
ไม่นานครับเขามีคนสอน ตั้งแต่ซื้อมาก็มีคนสอน สอนให้เรารู้หมดแล้วก็มาใช้นาตัวเอง ครับ
ไออ๋อมีนาตัวเองด้วยนะ
นาตัวเองด้วยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นขนาดใหญ่หรือขนาดกลาง
อันนี้ก็ถือว่า40 ลิตรก็ไม่ใหญ่สุดเพราะตอนนี้มี
โอ้
50แล้วก็ตัว100มาแล้ว
โอ้
โดรนฉีดยาฆ่าแมลงพ่นปุ๋ยและบินวัดพื้นที่ตัวนี้เป็นโดรนใหญ่ที่ต้องบรรทุกน้ำขึ้นไปจำนวนมาก
นาเอ๋ยนาชีวิตข้าพึ่งเจ้าคนเดียวแต่บัดนี้เมื่อแลเลี้ยวเห็นสายน้ำเชี่ยว
ว่ากันว่า วันนี้โดรนจีนนี่เต็มบ้านเราเลย
<laughs> เต็มครับตอนนี้ก็เกลื่อน
แล้วก็
ทุกที่
ราคามันจะย่อมเยาวกว่า
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
ตรงนี้ก็ประมาณลำเปล่าก็ประมาณ 300,000 นิดๆครับ
โอ้ เติมอุปกรณ์เข้าไปจะเป็น 400,000 500,000
อาจจะเป็น 6-7 แสน
โอ้ย
และโดรนตัวนี้ก็มีราคาขั้นต้นประมาณ 300,000 บาทแต่ถ้าพ่วงอุปกรณ์เสริมเข้าไปด้วยก็จะตกรวม 5-6 แสนบาท
ยอดมะพร้าวอ่ะมันมีไอ้ด้วงหนอนไปกินยอดมะพร้าวอ่ะ
อ๋อบินได้ครับบินได้หมดครับ
เลย
ครับผม
มันสามารถฆ่าได้ไหม
ได้ครับ
แต่วันนี้เรายังเห็นมะพร้าวตายปานเตเลยเข้าไม่ถึงหรือเปล่า
เข้าถึงครับแต่ต้องมียาที่ดีครับ
หัวฉีดถ้าเรามีการปรับหัวฉีดให้มันฉีดพุ่งปี๊ดปี๊ดเข้าไปในยอดมะพร้าวเงี้ย
อ๋อได้ครับสเปรย์ให้เป็นเม็ดน้ำใหญ่ๆให้ลงมาตรงๆต้นเลยครับ
โดรนการเกษตรราคาค่อนข้างสูงเพราะตัวใหญ่แต่ก็นำมาหาเลี้ยงชีพได้และคนบินโดรนส่วนใหญ่มักจะนิยมโดรนจากประเทศจีนกัน
น้องเอ๋ยพี่จะขอบอกอย่าหลงบางกอกจนลืมบ้านนา
โดรนเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็ใช้คนอะเนาะ ฉีดเองมั่งแล้วก็จ้างเขาบ้าง แต่ความละเอียดสู้โดรนไม่ได้ ความแม่นยำสู้โดรนไม่ได้ เพราะมันแน่นอนกว่าเขามีการคำนวณว่าไร่ละ มันจะเป๊ะ แต่ถ้าหากว่าเราฉีดเองเนี่ยส่วนใหญ่ยาจะไม่พอถ้าฉีดยา
ทุ่งนาแห่งนี้
ยังมีความหมาย
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเป็นอีกอาชีพที่เกาะติดไปกับนวัตกรรมคืออาชีพการรับจ้างบินโดรนครับ
ขอให้พี่น้องชาวนาทั่วประเทศไทยจง
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีด้วยกับผู้ที่มีอาชีพบินโดรนจากบ้านชาวเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้น